อ้าวทุกคนสวัสดีครับ คืนนี้เราจะเดินทางไปกรุงเทพกันนะครับผมโดยเจ้า Exciter นะครับ หกเก้าศูนย์ อาร์ ของเรานะครับก็คือผมจะไปทำรถนะครับที่กรุงเทพแล้วก็จะมีทริปวัยรุ่นอินโดด้วยนะครับอตอนต้นเดือนเมษายนนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะแพ็คของกันนะครับผมก็ในลังนี้ผมใส่ของเรียบร้อยไปแล้วนะครับก็กระเป๋านี้เป็นกระเป๋าเสื้อผ้ากับเต็นท์นะครับเราจะไปกางเต็นท์กันด้วยนะครับก็เดี๋ยวเก็บของเสร็จนะครับอาบน้ำแล้วก็เราเดินทางกันเลยครับก็จะน่าจะเดินทางประมาณ สี่ห้า ทุ่มนะครับผมเดี๋ยวเจอกัน
And you cannot save me, cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me.
ก็แนะนำน้ำมันเครื่องนะครับที่ผมเลือกใช้กับรถแว้นของช่อง Bell Ksr ทุกคันนะครับผม Enduro นะครับผม โฟร์ ที Racing นะครับ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับผมขวดละหนึ่งร้อยปลายๆเท่านั้น จะใช้กับรถใช้งานหรือรถแข่งรถวิ่ง Grab วิ่ง Messenger นะครับได้หมดเลยนะครับสามารถสั่งได้ที่ Facebook Bell Ksr นะครับผมทักมาได้ตลอดเวลาใช้แล้วดีนะครับรับประกันแน่นอนใส่แล้วคลัตช์ไม่ลื่นนะครับพร้อมกลิ่นที่หอม
โอเคนะทุกคนได้เวลาเดินทางแล้วครับตอนนี้ ยี่สิบสามนาฬิกาแปดนาทีนะครับตอนนี้เวลานี้ผมยังไม่ตั้งนะครับอันนี้ผมเพิ่งถอดแบตเตอรี่เมื่อตอนเย็นนะครับ เอ่อเลยยังไม่ได้ตั้งเวลานะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางกันเลยนะผมจะไปเรื่อยๆนะผมไม่รีบไม่ไม่รีบนะครับเพราะว่า ยังไงพอพรุ่งนี้ถึงกรุงเทพใช่ไหมครับผมก็พักนะครับหนึ่งวันก็จะอยู่ร้านอาคมนะครับก็น่าจะอยู่ช่วยงานเขาหรือไปเกะกะเขาอันนี้ก็แล้วแต่ใครจะคิดแล้วกัน <laughs> นะครับก็ตอนนี้เพิ่งไปเติมลมมานะครับจริงๆจะออกตั้งแต่สี่ทุ่มกว่าเลยเมื่อกี้ออกไปออกไปมาไปมาปุ๊บอยู่ดีพอแบกของพอเอา พอเอารถลงพื้นปุ๊บโอ้ยางอ่อนครับ ยางอ่อนมากนะครับก็เลยไปเติมปั๊มก่อนพอไปเติมปั๊มปุ๊บ อ่า ลมไม่ออกนะก็เลยแวะไปหาร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์มาก็เลยเติมแบบเติมเติมมือเลยนะครับก็น่าจะเติมเกิน สามสิบสาม พี เอส ไอ แล้วนะครับ ก็สเปคยางรถรุ่นนี้เขาบอกว่าให้เติมสามสิบสามนะครับผมซ้อนสองก็สามสิบสามนะแต่ผมน่าจะเติมเกินเติมเกินสามสิบสามแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางนะครับใช้เวลานะครับ เดี๋ยวจะบอกแต่ละที่แล้วกันนะครับ ว่าอยู่ไหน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 นะครับผมก็เดี๋ยวจะไปเติมน้ำมันนะครับผมข้างหน้าสี่สิบกิโลนะครับผมที่ปั๊มปตทสีชนนะครับผมนครศรีนะครับโอเคไปครับเดินทางกัน
Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease.
โอเคครับตอนนี้ผมอยู่ปตทสีชนนะครับ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบหกนาที ก็ประมาณยี่สิบนาทีนะครับผมผมมาเติมน้ำมันแล้วมันสแกนไม่ได้นะครับก็เลยต้องไปกดเงินสดกดเงินสดปุ๊บก็เลยเอ่อมาซื้อน้ำด้วยนะเผื่อกินระหว่างทางอะไรประมาณนี้ก็กดเงินมา หนึ่งพัน นะครับเดี๋ยวไปดู ว่า อ่า หนึ่งถังรถมอเตอร์ไซค์กับหนึ่งถังสำรอง นะครับจะเท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้เขาเติมถังสำรองก่อนสามลิตรที่เหลือก็จะเป็นมองของมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็มาดูกัน เท่าไหร่ครับพี่
ร้อยแปดสิบครับ
อ๋อ
ผมใส่ให้ไปประมาณสามลิตร
อ่านั้นอันนี้ลิตรครึ่ง ครับผม
ผมใส่ให้สามลิตรไปแล้ว
ครับโอเคแต่ในถังนี้ลิตรลิตรครึ่งนะครับ เขาหัวช้างอำเภอขนอมนะครับตรงนี้เป็นรอยต่อระหว่างนครศรีนะครับผมไปจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผมอำเภอที่จะเจอข้างหน้านะครับก็จะเป็นสุราษฎร์ธานีแล้วนะครับผม แยกบางกุ้งสุราษฎร์ธานีนะครับผมจริงๆเราจะขึ้นกรุงเทพนะครับเราสามารถเลี้ยวขวาก็ได้นะถ้าเราเลี้ยวขวาเนี่ยเราจะไปออกอ่าสะพานข้ามแม่น้ำตาปีนะครับสูงๆแต่ว่าผมไม่ไปนะครับเส้นนั้นเพราะว่าผมไม่เคยผ่านนะครับผมเลยไม่ค่อยชัวร์ตัวนี้เท่าไหร่แต่ถ้าผมเลี้ยวซ้ายเนี่ยแล้วก็ผมไปออกทางเซ็นทรัลสุราษฎร์นะครับผมแล้วก็ผมจะไปออกนะผมตรงที่อ่าแยกอะไรนะแยกหัวเตยหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับแล้วก็มันจะไป อ่าออกกองบินได้เลยนะครับผมกองบินอะไรกองบินเจ็ดเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยแยกบางกุ้งนะครับตรงยาวๆครับผมไปไปไป เนี่ย โอ้โหล้อฟรีล้อฟรี นี่ครับเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีนะครับผม ปิดแล้วเหรอเซ็นทรัลป่านี้โอ้มันก็สมควรจะปิดแล้วแหละแหมเที่ยงคืนครึ่งแล้ว ตามมาได้ ผมเคยมาประมาณไม่กี่ครั้งเองครับเซ็นทรัลสุราษฎร์เนี่ย นะครับก็ค่อนข้างใหญ่อยู่ครับ โอ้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 หลุดลายหลุดลายแล้วหลุดลายแล้ว โอ้แยกนี้ทำแล้วสวยจัดเนี่ยผมต้องไปทางไหนวะเนี่ยอำเภอไชยาชุมพรตรง เออทำเสร็จแล้วเว้ยสวยมากเลยครับถนนแล้วผมต้องไปทางไหนวะเนี่ย ทางนี้ไหมวะ ไม่รู้นะดมดมทางน่าจะน่าจะทางนี้เลยนะดูจากป้ายแล้ว ผมจะขึ้นชุมพรครับตรงนี้น่าจะเรียกว่า แยกหัวเตยหรือว่า อะไรวะหรือว่าเรียกเรียกว่าแยกแยกสนามบินสุราษฎร์อะไรสักอย่างนี้แหละนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ที่แคปชั่นแล้วกันนะครับโอ้ไม่รู้เรียกว่าอะไรแต่รู้ว่าโอ้ถนนสวยมากเลยตรงนี้ ดูครับโอ้โหไฟตลอดทางนะครับถนนตรงนี้ทำนานมากนะครับเมื่อเมื่อสองปีก่อนเนี่ยยังทำอยู่นะครับแล้วก็ที่ผมขึ้นกรุงเทพเมื่อตอนพฤศจิที่ผ่านมานะครับก็ยังทำอยู่นะครับนี่เหมือนจะเสร็จแล้วนะครับเหมือนจะเสร็จแล้วเห็นว่าโอ้โหมาตัดหน้าแต่เห็นว่าข้างหน้าก็น่าจะมีทำอยู่นะรุ่นน้องบอกมานะเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันที่ปั๊มปตทสนามบินข้างหน้ากันปั๊มปตทไม่ยี่สิบสี่ครับเนี่ยเติมเอสโซแล้วนะครับผม สามจุดเจ็ดเก้าเจ็ด ลิตรหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อ่าไปเดินทางต่อครับหนึ่งร้อยสิบกิโลนะกินน้ำมัน สามจุดแปด ลิตรค่อนข้างประหยัดนะครับเพราะไม่ได้ขี่เร็ว ไปไหนครับพี่
ไป สมุทรสาคร
อ๋อสมุทรสาครครับผมไปกรุงเทพ
มาจากไหนนี่
มาจากเนี่ยท่าศาลานครศรีเนี่ยครับ
เราไปเที่ยวนู่นเหรอ
ใช่ครับไปเที่ยวนู่นเดี๋ยวเช้าเช้าก็ถึงแล้วพี่ เดี๋ยวเช้าเช้าก็ถึงแล้วกรุงเทพ ครับผมไปแล้วครับผม เขาจะไปสมุทรสาครนะครับทำไมน่าจะแวะเติมน้ำมันแหละเนาะ น่าจะดีเซลเลยเนาะกินหึงขนาดนั้นเลย ปั๊มปตทปิดนะครับไม่ยี่สิบสี่อีกแล้วผมเออดีที่มาต่อเติมตรงนี้ได้นะผมอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเดินทางกันต่อเลยครับ
Cause I don't need saving. It's everything I've been chasing. All here for the taking. Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดชุมพรนะครับผมตอนนี้ผมมาเหยียบ จังหวัดชุมพรแล้วนะครับผม <laughs> นะตรงนี้เป็นอำเภอละแมนะครับ เดี๋ยวมาดูดิว่าข้างหน้ามีด่านไหมนะเวลานี้ตอนนี้เวลา ตีหนึ่งนะครับสี่สิบห้านาทีนะครับ คิดว่าน่าจะไม่เรียกนะครับ อ่าไม่มีแสดงว่าไม่มีตำรวจครับมีแต่ด่าน เหมือนแบบว่าให้เราชะลอความเร็วอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวดูดิมีตำรวจไหม โอ้โหไม่มีสักคนเลยครับโอเคครับผมผ่านฉลุย ก็เดี๋ยวจะแวะพระเติมมันนะครับแล้วก็เดี๋ยวชาร์จแบตกล้อง GoPro หน่อยพอดีเมื่อกี้กดแบต GoPro ค้างไปครับโอ้โห ดีนะครับดีแบตไม่หมดนะมา เข้าปั๊มมอทอ เติมน้ำมันกันหน่อย ขณะนี้เวลาสองตีสองสิบเก้านาทีนะครับก็ เหมือนเดิมครับขับรถมาประมาณอ่าทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะผมจะเติมน้ำมันทุกๆหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงจะวิ่งได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ครับแต่หนึ่งชั่วโมงต้องเติมน้ำมันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเติมกันครับผม สี่ลิตร เดี๋ยวบอกเบอร์ครับ แยกปฐมพรชุมพรแล้วนะครับผมขณะนี้เวลาตีสามหนึ่งนาทีนะครับผมยังขับรถอยู่นะครับอีกสองชั่วโมงนะครับ ตารางน้ำมันของปั๊มนะครับผมจะเริ่มเป็นวันใหม่นะครับน้ำมันขึ้นอีกห้าสิบสตางค์นะครับผม โอ้โหโคตรแพงเลยน้ำมันแพงยังออกทริปอยู่ เอ้ยเลี้ยวไหนวะอ๋อโอ้ยผมนี่ก็ลงหลงทางจริงเลยถ้าเลี้ยวทางนี้มันจะไปเข้าแยกอ่าไอ้ไปเข้าตัวเมืองชุมพรนะครับ ฝั่งนู้นก็น่าจะมาจากเส้นระนอง ระนองนี่เป็นจังหวัดอ่าภาคใต้นะครับที่ผมยังไม่ไปทีนะครับอีกหนึ่งจังหวัดนะครับไว้มีโอกาส <coughs> ไปแน่นอนนะครับแน่ด่านชุมพรแพบๆไฟมาแต่ไกลเลย ด่านพวกด่านพวกนี้นะครับส่วนมากก็คือ อ่าเขาจะวอนะครับเพราะว่าง่ายๆคือถ้ามีใครแบบขนลักลอบอะไรสิ่งผิดกฎหมายเนี่ยเขาจะวอมานะครับแล้วเขาก็จะดักนะครับเขาจะบอกเลยว่าอ่าสมมติสมมติสมมตินะอ่าสมมตินะ วีโก้สีดำป้ายทะเบียนนี้นี่นี่นี่นะครับลักษณะอย่างนี้นี่ปุ๊บพอเขาเห็นแล้วเขาจะเรียกแล้วนะครับสมมติว่าถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์อะไรแบบเนี้ยเขาไม่วอมานะครับก็มันไม่โดนแน่นอนนะครับเพราะว่าเอาง่ายๆคือด่านแบบนี้เขาเรียกเหมือนกับว่าเป็นด่านสกัดจับอ่านะครับผมเหมือนประมาณเมื่อกี้เลยแล้วเหมือนมอเตอร์ไซค์เขาบอกให้ไปไปไปเมื่อกี้เหมือนพวกที่โดนน่ะน่าจะเป็นพวกรถคอกนะแบบว่ารถที่บรรทุกของอะไรแบบนี้นะครับโดนแต่จริงๆผมแบกของมาแบบนี้จริงๆมันก็น่าสงสัยนะเพื่อนๆถูกไหมเออ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับผมตอนนี้เป็นประตูสู่ภาคกลางแล้วนะครับผมเอาจริงเราเหยียบจังหวัดประจวบมาประมาณสิบกิโลได้แล้วนะตั้งแต่ทางหลวงเขาโพแล้วนะครับผมนี่ไงนะครับยินดีต้อนรับสู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับผม นะครับผมจังหวัดประจวบนะเป็นจังหวัดที่ยาวนะครับยาวมากนะตั้งแต่ตั้งแต่เท้านะครับยันจรดหัวจังหวัดประจวบนะครับคร่าวๆที่ผมเคยวัดเองได้นะครับประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลนะครับ ก็ถ้าเป็น รถบิ๊กไบค์ทั่วไปนะผมผมว่าน่าจะใช้เวลากันไม่เกินสองชั่วโมงนะครับผมแต่ถ้าเป็นรถเวฟนะหรือรถออกทริปกันขี่กันแบบว่าเรื่อยๆเอื่อยๆนะผมก็น่าต้องมีสามชั่วโมงนะครับเพราะว่าจังหวัดมันยาวมากนะครับผม นะก็เหลือแล้วทางอีกเยอะเลยครับอีกหลายร้อยกิโลเลยประมาณ สามสี่ร้อยกิโลนับกว่าจะถึงกรุงเทพนะแต่ไม่เป็นไรครับผมตอนนี้ยังชิวๆนะครับตอนนี้เวลา ตีสามห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับผมอีกสามนาทีก็จะตีสี่แล้วนะผมเดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันกันตอนประมาณเกือบเกือบตีห้านะครับก่อนที่จะขึ้นวันใหม่ของปั๊มน้ำมันนะครับผม เดี๋ยวจัดน้ำมันเต็มถังครับก็เดี๋ยวเดินทางกันต่อเลยนะครับ หิวมาตลอดทางครับแต่ว่าไม่อยากกินครับกลัวกินแล้วมันจะง่วง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่กิโลครับ น้ำมันสี่ลิตร นะถ้าผมจะไม่ผิดเจ้าคอมพิวเตอร์ตัวนั้นอ่ะคือมันมีทั้งเครื่องยนต์เบนซินแล้วก็ดีเซลนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ครับแต่ว่ารถคันนั้นคือเป็นดีเซลนะครับ <laughs> เด็กปั๊มไปเติมเก้าหนึ่งให้ครับเรียบร้อย นะครับดูดกันตายเลยครับ อ๋อไปเดินทางกันดีกว่าครับ ข้อข้อดีของการเดินทางกลางคืนนะครับคือมันมันสงบครับมันสงบมันรถน้อยนะครับแต่ข้อเสียก็มีนะครับข้อเสียก็คืออาจจะเกิดการง่วงและก็อากาศเย็น นะครับนี่คือข้อเสียของการเดินทางกลางคืนแต่ว่าข้อดีของการ
การเดินทางกลางวันนะผมก็คือมันอาจจะแบบว่าชุลมุนนะครับข้อดีมันก็มันยังไงมันมันไม่ชงชุลมุนหรอกก็คือมันมันไม่เปลี่ยวนะครับผมมันไม่เหงานะครับแต่ข้อแต่ข้อเสียของตอนกลางวันก็คือเดินทางนะครับก็คือร้อนครับร้อน
นั่นแหละร้อนแค่นั้นแหละครับไม่มีอะไรเลยนะครับก็แล้วแต่สะดวกแล้วกันนะครับว่าคนเราจะชอบเดินทางกลางวันหรือเดินทางกลางคืนนะครับผมก็ส่วนตัวผมอ่ะชอบเดินทางกลางคืนนะแต่ผมไม่ค่อยชอบอากาศเย็นไงตอนนี้ผมเย็นมากนะครับอากาศยังยี่สิบเจ็ดองศาเลยนะไม่เป็นไรอีกประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับก็เดี๋ยวน่าจะร้อนแล้วครับผมประจวบนี่ด่านเยอะจัดเลยครับนี่ผมผ่านด่านแบบนี้มาเยอะมากนะ ผมว่าเกือบสิบด่านแล้วของจังหวัดประจวบอะ เยอะมาก นะแต่ว่า ไม่มีตำรวจเฝ้า เมื่อกี้ที่ด่านสามร้อยยอดไม่ก็เจอก่อนสามร้อยยอดก็เจอ เจอเยอะมากครับตั้งแต่เริ่มเข้าประจวบเนี่ยประจวบเป็นจังหวัดที่ ด่านด่านไอ้ไอ้ที่ตั้งแบบเมื่อกี้เยอะค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าทำไมช่วงนี้เขาแบบไม่ค่อยจะตรวจแล้วถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะคือจะมีตำรวจยืนแบบคอยถามว่าไปไหนอะไรแบบเนี้ยเออผมก็เคยโดนมานะ
Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are have-nots, who are not as tough as me. Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad.
โอเคฮะเดี๋ยวเดินทางต่อเลยนะครับผมตอนนี้อยู่ที่ปตทลุงเท่งนะครับผมขาขึ้นกรุงเทพ นะครับผมอีก อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนะผมจะถึงปลายทางสำหรับวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะแบ่งเป็นสองยกนะครับยกแรกเดี๋ยวให้ถึงปตทวังมะนาวนะครับเลี้ยวขึ้นอ่าพระรามสองเลย นะครับเจ็ดสิบโลนะครับเดี๋ยวผมจะไปพักกินข้าวตรงนั้นนะครับเนี่ยแต่ผมออกมาจากอ่านครศรีตอนห้าทุ่มนะครับผมยังไม่ได้กินอะไรเลยนะครับผมกินแค่น้ำเปล่าแล้วน้ำเปล่ายังไม่หมดด้วย นะครับ คุณเพื่อนผมถึงไหม ตอนนี้อ่าตีว่า ตีเจ็ดแล้วกันนะครับตอนนี้แปดชั่วโมงแล้วครับผมยังไม่ได้กินอะไรเลย เพื่อนๆว่ายากไหมการขับรถไกลๆแล้ว ไม่มีอะไรไม่ไม่กินอะไรเลยอ่ะ แปดชั่วโมงอ่ะเพื่อนๆเหมือนอารมณ์ประมาณว่าคนตื่นตื่นมาแปดโมงเนี่ยแล้วก็ไม่ได้กินอะไรเลยยันยันสี่โมงเย็นอ่ะเป็นเพื่อนๆอยู่ได้ไหม เออผมก็หิวนะแต่ผมว่าผม ให้มันระยะทางมันใกล้ใกล้ถึงก่อนดีกว่าแล้วค่อยกินเพราะว่าผมเป็นคนที่แบบว่าถ้ากินแล้วผมจะจะขี้เกียจ นะจะขี้เกียจแล้วก็จะง่วงด้วยนะครับมันจะเป็นนิสัยส่วนตัวแล้วก็เลยเลือกว่าจะไม่กินดีกว่านะก็เต็มที่ก็แค่พวกเครื่องดื่มก็พอ นะ ไปลุยกันต่อครับเจ็ดสิบกิโล นะครับอีกเจ็ดสิบกิโลก็เมื่อกี้น้ำมันก็เต็มถังแล้วนะครับ วันนี้นะครับทั้งคลิปนี้เลยนะผมคำนวณอัตราเฉลี่ยน้ำมันรถแล้วนะครับอ่ากินมากที่สุดนะครับน่าจะอยู่ประมาณยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อลิตรนะครับยี่สิบห้า ยี่สิบหกนี่แหละแต่แถวเนี้ย แล้วก็กินน้อยที่สุดนะครับรู้ไหมเท่าไหร่เพื่อนๆสามสิบครับกิโลเมตรต่อลิตรโอ้โหไม่ไม่ได้เว้ย นะวันนี้ยืนพื้นยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะครับยี่สิบแปด ยี่สิบเก้ากิโลเมตรต่อลิตรเลยวันนี้ค่อนข้างที่จะประหยัดนะครับประหยัดกว่าตอนขึ้นภาคเหนือด้วยอ่าตอนเดือนพฤศจิกนะครับเยอะเลยผมว่าไม่รู้ว่ามันเกี่ยวที่อะไรนะครับก็ อ่ ขับขี่มันแตกมันต่างกันสองอย่างนะครับผม ตอนผมขึ้นภาคเหนือนะครับทริปภาคเหนือผมวิ่งวิ่งแต่เกียร์ห้าครับ วิ่งวิ่งแค่เกียร์ห้านะครับแล้วก็ท่อ ซี บี อาร์ ห้าร้อยนะครับสงสัยท่อน่าจะอั้นไปนะครับพอมาทริปนี้นะครับผมวิ่งเกียร์หก ผมวิ่งเกียร์หกเลยนะวิ่งเกียร์หกแต่ว่ารอบเครื่องก็ สี่พันห้าร้อย นะครับเนี่ยผมจะวิ่งเกียร์หกอยู่เท่านี้นะครับ เนี่ยผมจะวิ่งเกียร์หกเท่านี้นะครับผมแล้วก็ อ่าเปลี่ยนท่อใหม่นะเป็นท่อ แซด เก้าร้อย นะครับก็เสียง เงียบนะครับแล้วก็วิ่งดีกว่าเดิม นะครับผมไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่าเกี่ยวกับเรื่องอ่าการเข้าเกียร์หกหรือว่าเป็นที่ท่อนะเออทำให้รถมันประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับ เพื่อนๆคิดดูรถหกร้อยเก้าสิบซีซีรถเจ็ดร้อยซีซีอ่ะ กินน้ำมันยี่สิบเก้า สามสิบกิโลเมตรต่อลิตรอ่ะเพื่อนๆว่ามันประหยัดไหมอ่ะลองคิดเอาดูอ่ะเออวันสามร้อยผมมีกล่อง เอ พี ไอ อ่ะยัง อี ยี่สิบอ่ะยังกินยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองกิโลเมตรต่อลิตรอ่ะกินกว่าคันนี้อีกอ่ะ ไอ้คันนู้นมันมันมันวิ่งมันวิ่งรอบสูงกว่าไงครับแต่คันนี้คือมันวิ่งรอบน้อยกว่านะครับธรรมดาครับ เหมือนออกทริปรถทำเครื่องอะไรแบบนี้หรือว่ารถเดิมนะครับรถที่กินน้ำมันน้อยก็คือรถที่ใช้เปอร์เซ็นต์คันเร่ง น้อยครับ นะถ้ารถเดิมออกทริปมันจะใช้เปอร์เซ็นต์คันเร่งเยอะนะครับแล้วก็จะกินน้ำมันเยอะถูกต้องไหม นะ หิวข้าวแล้วครับผมหิวข้าวแล้วเดี๋ยวไปกินที่พระรามสองเลยครับผมไปตอนนี้ผมจะถึงแยก วังมะนาวแล้วนะครับผม โอ้ย ทางเลี่ยงเข้ากรุงเทพ รอบก่อนผมไปไกเตอร์ขึ้นมาเนี่ยผมอ่าผมราชตรงราชบุรีเลยนะไปออกบ้านโป่งเลยนะครับเพราะว่าผมจะไปกาญจนบุรีนะครับ เลยไม่ได้ผ่านอ่าไม่ได้ขึ้นทางแยกวังมะนาวนะครับรอบนี้ได้ขึ้นแล้ว นะครับ เนี่ยสมุทรสงครามนะครับผมกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวพอออกพระรามสองไปสักพักหนึ่งนะครับอ่าเราจะใส่โทรศัพท์กันแล้วนะครับเพราะว่า ผมไม่ไม่มั่นใจทางแล้วนะครับผมจำไม่ได้ เราก็จะได้ชาร์จแบตด้วยนะครับนี่ไม่ต้องไปทางนู่นนู่นนู่นราชบุรี ยินดีต้อนรับสู่ราชบุรี เห็นไหมเราก็เลี้ยวซ้ายครับ เพื่อนๆใช่ไหมว่าตรงนี้ยังเป็นเพชรบุรีอยู่นะครับ แต่พอเราอ่าเลี้ยวเลี้ยวโค้งตรงเนี้ยมันจะเหยียบราชบุรีนิดนึงนะครับ เนี่ยเนี่ยมันจะเหยียบเหยียบช่วงนี้แหละ นะครับอ่านี่เหยียบราชบุรี เหยียบราชบุรีนิดนึง อ่าแล้วก็กลับกลับมาเพชรบุรีเหมือนเดิมครับ <laughs> แล้วก็สมุทรสงครามมันอยู่ด้านหน้าครับโอเคเดี๋ยวผมจะแวะปั๊มโบตรงนี้นะผมจะแวะแวะ นะครับนั่งกินข้าวอะไรแล้วนะครับไม่ได้กินอะไรมาตั้งแต่ ตั้งแต่เย็นแล้วตั้งแต่ตอนเย็นแล้วนะครับนี่วันใหม่แล้วนะครับ เพื่อนๆผมเพื่อนๆว่าผมดีดไหม ดูผมขับรถอ่ะแบบสว่างคาตา เดี๋ยวหาทางเข้าก่อนพูดมากแล้วจำทางเข้าไม่ได้เพราะว่าไม่ได้แวะนานแล้วครับปั๊มนี้ ไหนวะ อ๋อเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมเติมน้ำมันแล้วก็ผมกินข้าวนะครับผมโอเคไปเจอกันตอนกินข้าวครับ ก็เดินทางกันต่อครับแปดสิบกิโลนะครับถึงกรุงเทพนะครับวันนี้ผม ไม่ใช่วันนี้ดิต้องต้องเรียกว่าเมื่อวานอ่ะคือผมตื่นตั้งแต่เช้า นะครับตื่นเช้ามาทำรถ ทำคลิปเก็บคลิปทำนู่นเก็บของนะผมพอกลางคืนผมเดินทางเลย แล้วก็มาจนถึงตอนนี้นะครับผมยังไม่ได้นอน ดูเพื่อนๆปกติถ้าเขาเดินทางกันกลางคืนอ่ะ ใช่ไหมตอนกลางวันตอนเที่ยงอะไรเนี่ยเขาจะนอนกันแล้วนี่ผมไม่นอนครับทำนู่นทำนี่เวลามันน้อยด้วย นะครับเพิ่งกลับจากงานที่จังหวัดพัทลุงด้วยอะไรเนี่ยนะครับแล้วมันเวลาเตรียมตัวมันไม่ทันครับพูดงี้ดีกว่า นะครับตอนนี้ถามว่าเริ่มง่วงไหม มันก็ มันก็เป็นปกติครับของคนแบบ อ่าอดนอนทั้งคืนนะเพื่อมาขับรถจริงๆทำแบบนี้บ่อยๆไม่ดีนะครับเสียสุขภาพร่างกายหมดเลยผมบอกเลย นะครับตอนนี้อายุแบบยังยี่สิบกว่าเนี่ยมันทำได้ นะครับเดี๋ยวพอคุณทำแบบนี้ไปบ่อยๆเดี๋ยวพออายุ ขึ้นสามสิบไปอ่ะ มันไม่ดีแล้วนะครับ มันจะไปส่งส่งผลตอนอนาคตเลยนะครับตอนนี้เวลาแปดเออเดี๋ยวแปดแปดสามห้า นะครับ ก็แปดสิบกิโลถึงกรุงเทพ นะ ผมว่าจะขับเรื่อยๆนะครับน่าจะน่าจะชั่วโมงกว่าครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอมันเริ่มเข้าเขตกรุงเทพมันจะ ทำเวลาไม่ได้แล้ว นะครับก็เดี๋ยวต้องดู จี พี เอส ด้วยนะโอเคเดินทางกันนะครับผมเนี่ยข้อเสียของการอดหลับอดนอนทั้งคืนนะครับ แล้วพอขับรถมันมาเจอแดดนี่แหละเนี่ยครับคือตัว ตัวปัญหาเลยนะครับมันจะทำให้เราเพลียแล้วมันจะทำให้เราง่วง นะครับ มันต้องฝึกบ่อยๆครับของพวกนี้ถ้าเราฝึกบ่อยๆนะครับอาการง่วงอาการล้าอะไรแบบนี้มันก็จะหายไปเลยนะครับมันไม่เชิงว่าหายหรอกมันเรียกว่าชินดีกว่า นะครับคนที่ไม่เคยออกทริปไกลๆมาก่อนแล้วมาทำแบบนี้นะผมว่ามีโอกาสหลับในได้นะครับเรื่องโอกาสหลับในอะไรเนี่ยผมผ่านมาหมดแล้วทุกอย่างนะผมเคยมาหมดแล้วนะครับเคยมาหมดแล้วทุกอย่างนะครับเคยจนแบบ ชินแล้วนะครับเรื่องหลับในนะครับ มันเป็นปกติของพวกคนที่แบบว่าขับรถไกลๆนะครับรถรถแค่สองร้อยโลสามร้อยโลไม่มีผลครับส่วนมากจะไปมีผลแบบระยะทางแบบหกร้อยโลขึ้นไปเนี่ย นะเพราะว่าสองสามร้อยโลเนี่ยมันสามชั่วโมงนะมันก็สบายสบายสบายเนาะ เออ
หลังจากนั้นนะครับพอผมออกจากตรงปตทที่ตรงเขาเรียกว่าแยกวังมะนาวนะครับผมผมก็ตรงเข้ากรุงเทพเลยก็ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ กิโล นะครับผมก็ประมาณสัก สายๆนะครับ ผมก็ถึงร้านนาคมนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ตรงนี้เป็นโกดังนาคมนะครับผมแล้วก็ผมก็ขึ้นไปนอนนะครับ อาบน้ำอะไรเนี่ยแล้วก็นอน นะครับ ก็ถึงประมาณบ่ายสองนะครับ นอนประมาณสี่ชั่วโมงนะเพราะผมไม่ได้นอนมาทั้งคืนนะครับพอถึงปุ๊บนอนเสร็จนะครับ ผมก็ไปร้านนาคมเลยนะครับ ผมก็ประมาณนั้นนะครับ ก็อยู่ร้านนาคมก็เข้าไปทักทายก็ไปช่วยเขาทำงานอะไรแบบนี้ไปไปเกะกะนะครับ ประมาณกันได้ก็ได้ นะครับ ก็ตอนค่ำนะครับก็เจอพวกพี่ๆวัยรุ่นอินโดนะครับ ผมก็ไปกินข้าวกันมานะครับผมแล้วก็ไปถ่ายรูปกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับผมแล้วก็ไปที่เสาชิงช้าต่อนะครับ ส่วนหลังจากนั้นนะครับ คนที่ติดตามผมหน้าเฟซนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผมนะผมขอไม่พูดในตอนนี้แล้วกันนะครับ ผมไว้ผมกลับใต้เมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแบบละเอียดนะครับผมขอบคุณมากครับที่คน ทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับ ผมสวัสดีครับ